แรงบันดาลใจตอนระลึกรู้อยู่เสมอ คงมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าอยากย้อนเวลากลับไปเพื่อใช้ชีวิตให้ดีกว่าที่ผ่านมา บางครั้งที่นึกเสียใจว่าเราน่าจะทำในสิ่งที่ดีกว่านั้น ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทรมานใจ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย คงจะดีไม่น้อย ถ้าหากเราสามารถรู้ว่าจะดำเนินชีวิตให้ดีที่สุดได้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหวนกลับมานึกเสียใจในชีวิตที่ผ่านมาอีกเลย ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งมีความคิดว่าการที่พระองค์จะทำทุกอย่างได้ดีโดยไม่ต้องเสียใจในภายหลังเลยนั้น พระองค์จะต้องรู้ว่า งานใดสำคัญที่สุด เวลาใดเป็นเวลาที่ดีที่สุด และใครคือบุคคลที่สำคัญที่สุด พระองค์จึงให้ประกาศว่า ใครที่สามารถตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ได้ จะได้รับรางวัลอย่างงาม เมื่อนักปราชญ์ทั้งหลายพากันมาเข้าเฝ้าเพื่อตอบคำถาม กลับไม่มีผู้ใดเลยที่ตอบได้ถูกใจพระองค์ ในที่สุด พระองค์ก็นึกถึงฤาษีผู้หนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเลื่องลือว่ามีสติปัญญาเฉียบแหลมยิ่งนัก ฤาษีผู้นี้พักอาศัยอยู่บนภูเขาสูง และไม่ต้อนรับใครนอกจากชาวบ้านธรรมดา พระราชาจึงเดินทางไปยังภูเขาแห่งนั้น โดยสั่งให้เหล่าองครักษ์รออยู่ที่เชิงเขา ส่วนพระองค์ได้ปลอมตัวเป็นสามัญชน ขึ้นภูเขาไปพบฤาษีแต่เพียงลำพัง เมื่อได้พบฤาษีกำลังขุดดินอยู่ตรงหน้ากระท่อม พระองค์ส่งเข้าไปทักทายแล้วถามปัญหาทั้ง3ข้อนั้น ฤาษีฟังด้วยความตั้งใจ แต่หาได้ตอบคำถามไม่ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาขุดดินต่อไป พระราชาเห็นฤาษีเหนื่อยหอบ จึงเกิดความสงสารเข้าไปช่วยขุดดินแทน พระองค์ขุดดินอยู่หลายชั่วโมง ก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบใดๆจากฤาษี จนเมื่อเวลาพลบค่ำ พระราชาและฤาษีก็ได้เห็นชายผู้หนึ่งได้รับบาดเจ็บ วิ่งมาล้มลงสิ้นสติอยู่ตรงหน้า พระราชาจึงตรงเข้าไปช่วยเหลือ ห้ามเลือดที่บาดแผลของชายผู้นั้น แล้วพาเข้าไปพักในกระท่อม เฝ้าดูแลชายผู้นั้นจนรุ่งเช้า เมื่อชายผู้นั้นฟื้นขึ้นมาเห็นพระราชา ชายผู้นั้นจำพระองค์ได้ จึงเล่าว่าพี่ชายของตนเสียชีวิตในสงคราม และถูกพระราชาสั่งยึดทรัพย์สินทั้งหมด ชายผู้นั้นแค้นใจจึงมาดักรอที่เชิงเขา เพื่อจะลอบปลงพระชน แต่รออยู่นานก็ไม่เห็นพระองค์กลับลงมา ชายผู้นั้นจึงตัดสินใจออกจากที่ซ่อนเพื่อตามหาพระราชา จนกระทั่งองครักษ์ของพระองค์เห็นเข้า จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ชายผู้นั้นได้รับบาดเจ็บหลบหนีมา และกลับรอดตายด้วยความช่วยเหลือของพระองค์ ชายผู้นั้นสำนึกในพระคุณครั้งนี้ และขออุทิศชีวิตรับใช้พระองค์ตลอดไป พระราชาและชายผู้นั้นจึงได้ปรับความเข้าใจและให้อภัยต่อกัน จากนั้นพระราชาได้เดินเข้าไปหาฤาษีเพื่อกล่าวคำอำลา และถามคำถาม3ข้อนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดฤาษีจึงกล่าวว่า คำถามทั้ง3ข้อนั้นท่านย่อมได้รับคำตอบหมดแล้ว หมายความว่าอย่างไรหรือท่านฤาษี พระราชาถามด้วยความงุนงง เมื่อวานนี้ถ้าท่านไม่สงสารข้าพเจ้าไม่ลงมือช่วยข้าพเจ้าขุดดิน ท่านก็คงกลับไปและถูกลอบทำร้าย เพราะฉะนั้นการช่วยข้าพเจ้าขุดดินจึงเป็นงานที่สำคัญที่สุด เวลาขณะที่ท่านช่วยข้าพเจ้าขุดดินคือเวลาที่ดีที่สุด และข้าพเจ้าก็คือคนสำคัญที่สุดสำหรับท่าน ต่อมาเมื่อชายผู้บาดเจ็บวิ่งมาล้มลงสิ้นสติ หากท่านไม่ช่วยชายผู้นั้นไว้ ชายผู้นั้นก็อาจตายโดยไม่ได้ปรับความเข้าใจกับท่าน ฉะนั้นการรักษาพยาบาลชายผู้นั้นจึงเป็นงานที่สำคัญที่สุด เวลาขณะที่ท่านรักษาชายผู้นั้นก็เป็นเวลาที่ดีที่สุด และชายผู้นั้นย่อมเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับท่าน โปรดระลึกเสมอว่าคนเราเกิดมาเพื่อทำความดี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นงานที่สำคัญที่สุดคือการทำความดี เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาปัจจุบัน เพราะเป็นเพียงเวลาเดียวที่เราจะเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง คนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เราอยู่ร่วมด้วย เพราะเป็นบุคคลใกล้ตัวที่เราสามารถทำความดีต่อเขาได้ง่ายที่สุด ท่านผู้ฟังคะ ทุกคนในโลกนี้ล้วนปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุด บางคนจึงเลือกทำแต่งานที่คิดว่ายิ่งใหญ่ บางคนก็เฝ้ารอเวลา รอโอกาสอยู่ร่ำไป ในขณะที่บางคนก็มัวแต่เดินทางท่องเที่ยวแสวงหา เพราะคิดว่าสิ่งดีๆคงจะอยู่ในที่ที่แสนไกล แท้จริงแล้วสิ่งที่ดีที่สุดนั้นอยู่ใกล้แสนใกล้ และพร้อมที่จะให้เราเป็นเจ้าของได้ทันที ขอเพียงให้เรามีสติ ระลึกรู้อยู่เสมอว่า งานใดสำคัญที่สุด เวลาใดที่ดีที่สุด และใครคือคนที่สำคัญที่สุด เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำในสิ่งที่ดีที่สุดได้เสมอ เพื่อให้ทุกคืนวันของเราเป็นวันเวลาแห่งประโยชน์สุข อันน่าภาคภูมิใจ นึกถึงครั้งใดก็สุขใจไม่รู้ลืม